คลิปนี้นะครับผมขอพูดกับคุณตรงๆนะครับคุณผู้ชายคนที่คิดว่าตัวเองไม่หล่อนะครับคุณต้องฟังคลิปนี้ ผมจะบอกให้นะครับว่าคนไม่หล่อเนี่ยเขาสามารถที่จะสร้างเสน่ห์ได้ครับคนไม่หล่อถ้ามีเสน่ห์เนี่ยเสน่ห์ชนะความหล่อซะอีกคุณสามารถที่จะจีบหญิงติดได้ คุณสามารถที่จะประสบความสำเร็จเป็นที่ popular ได้นะครับทีนี้แล้ววิธีการสร้างเสน่ห์เนี่ยทำยังไงล่ะบางคนก็คิดว่าเฮ้ยจะต้องมีของแบรนด์เนมหรือเปล่าต้องรวยก่อนหรือเปล่านะครับต้องโหใส่เข็มขัดแบรนด์เนมอะไรอย่างเงี้ยเส้นละ30,000อะไรเงี้ยก่อนหรือเปล่านะครับผมบอกว่ามีก็ได้มีก็ดีนะครับมันก็ช่วยประดับทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเนี่ยประสบความสำเร็จในการหาเงินนะครับแต่จริงๆเนี่ยผมบอกเลยว่าคุณไม่จำเป็นจะต้องพึ่งสิ่งของพวกนั้นนะครับอันนี้จากประสบการณ์ตรงที่ผมเนี่ยเคยผ่านมาแล้วนะผมจะบอกให้ว่าวิธีสร้างเสน่ห์ที่แท้จริงเนี่ยข้อแรกที่คุณต้องมีเนี่ยคือความมั่นใจในตัวเองก่อนความมั่นใจความภาคภูมิใจการมี self-esteem หรือการเคารพตัวเองก่อนนะครับเมื่อมั่นใจอ่ะคุณก็มีเสน่ห์ขึ้นอ่ะคุณจีบหญิงผู้หญิงเขาก็รู้สึกว่าอยู่กับคุณแล้วรู้สึกปลอดภัย safe secure นะครับนั่นก็จะทำให้คุณเนี่ยจีบหญิงก็สำเร็จนะครับทำอะไรก็สำเร็จได้ง่ายขึ้นนะครับอ่ะทีนี้ผมจะให้ไปสัก2ข้อแล้วกันอันเนี้ยผมเอามาจากหนังสือเสียงของผมนะครับเป็น audio book ชื่อว่าสั่งจิตเสกชีวิตคู่นะครับเป็นหนังสือที่โอ้โหดีมากผมให้ฟรีเลย2ข้อนะครับข้อแรกวันนี้ก็คือการแต่งกายครับถ้าคุณแต่งตัวที่ดูดีขึ้นเนี่ยมันจะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกเคารพตัวเองมากขึ้นนะครับแล้วก็มั่นใจในตัวเองมากขึ้นครับและข้อที่2นะครับก็คือการชมตัวเองครับการชมตัวเองการให้คุณค่ากับตัวเองแม้ว่าคุณทำอะไรสำเร็จเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นแค่ตื่นเช้าทำงานเสร็จก่อนเวลาคุณก็ชมตัวเองด้วยครับว่าเราก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ยที่ทำงานได้เสร็จก่อนเวลาเรื่องพวกนี้ครับถ้าคุณทำอย่างต่อเนื่องทีละนิดทีละนิดอย่างสม่ำเสมอเนี่ยมันจะทำให้คุณเนี่ยมี self-esteem นะครับหรือว่าความภูมิใจในตัวเองเนี่ยมากขึ้นมันจะยิ่งดึงดูดสถานการณ์ดึงดูดความมั่นใจให้คุณมากขึ้นนะครับเมื่อคุณรักตัวเองเคารพตัวเอง respect ตัวเองเนี่ยเสน่ห์คุณจะเพิ่มขึ้นมาแบบมากมายเลยนะฮะอันนี้ผมทำมาแล้วนะครับจากประสบการณ์ตรงผมเลยเอามาแชร์นะครับแล้วก็เป็นไอเดียให้กับทุกคนเอาไปทำตามนะครับก็อย่าลืมกดติดตามช่องครูวู้ดดี้ไว้นะครับช่องนี้จะสอนทั้งเรื่องการแต่งกายการเป็นผู้ชายที่มี self-esteem ที่มากขึ้นนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ